โอ๊ยตาย สวัสดีค่ะ ทุกคนหนูขออนุญาตลบหน้าไปด้วย สวัสดีค่ะยังไง สวัสดีค่ะ ขออนุญาตลบหน้าไปด้วย โอ้คนดูไลฟ์เยอะจัง <laughs> ฮ่าฮ่าสวัสดีทุกคนที่เข้ามา ในตอนนี้ด้วย ขออนุญาต โอ้ คนดูไลฟ์เยอะจ้า สวัสดีค่ะ ซูมหนึ่งมิติ ฮ่าฮ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี 6,000 คนตรงนี้ด้วย ขออนุญาตลบหน้าด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน คำลาเยอะเกิน เสียงแหบป่วยหรือเปล่า นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย อากาศมันเปลี่ยน ไม่หรอกป่วยก็ป่วย นิดหน่อยค่ะ นิดหน่อย พักผ่อนน้อย เบาๆ สวัสดีค่ะทุกคนมอยทอคือหน่อย เอ้ย เอาจริงๆวันนี้แบบเสียใจมากๆ อยากไปมากๆ แบบ อยากไปอ่ะ <laughs> แต่ว่าแบบติดงานก็เลยไม่ได้ไป ก็เลยแบบเสียใจ เสียใจนิดหน่อย ก็เลยแบบมาเมาส์กับทุกคนนิดหน่อยดีกว่า งานหนูก็ดูแลร่างกายด้วยขอร้อง เนี่ย ก็เลยแบบเอาเวลาตอนลบหน้ามาคุยกับทุกคน พอลบหน้าเสร็จก็เดี๋ยวไปอาบน้ำนอนแล้วเพราะเลยก็ตื่นเช้า แต่เดี๋ยวขอคุยไปตัวนี้แล้ว โอ๊ย สภาพ ค่ะทุกคนก็ฝาก ซีรีส์ด้วยนะคะ Looking forward to meeting you. Thank you. <laughs> ก็ ตื่นเต้นมากๆนะคะ เป็นผลงานซีรีส์เรื่องแรกของหนูเลยก็ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจหนูด้วย เพราะว่าได้เล่นกับพี่ออฟเลย พี่ออฟเขาก็ตัวตึงอยู่แล้วอะไรเงี้ย หนูก็ตื่นเต้นพอสมควร ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ แต่ว่าที่จะมาพูดก็คือหนูเนียนละซี่เอาจริงๆแบบ คือจะบอกว่า คือหนูเก่งอะ คือบางทีไงแบบมันจะแบบมีโป๊ะบ้างแบบลงสตอรี่อะไรอย่างงี้ใช่ปะ แต่ทุกคนก็แบบอ๋อโจลินแบบ พักผ่อนหรอไปเที่ยวหรอสู้ๆนะ ทุกคนไม่เคยคิดว่าแบบมันคืองานเลยเว้ย หนูก็แบบ ก็แน่นอนอยู่แล้วก็แน่นอนอยู่แล้ว เรามันเนียนอยู่แล้ว แบบโอ๊ยมูโจทำไมมูโจยังไม่นอนนอนดึกจัง ถ่ายงานครับผมเห็นไหม ทุกคนก็ไม่รู้ เพราะว่าเราเนียนโคตร เราเนียนได้อีก ฮ่าฮ่าฮ่า อยากให้เราโจร้องเพลงแต่โจเสียงแหบเงือสู้ๆร้องได้ก็จะร้องแบบแหบแหบเพลงแบบ แหบแหบระวังเหยียบเท้าพี่ออฟนะอย่าแรง ไม่รู้ว่าในนี้มีแฟนคลับณนนท์เข้ามาหรือเปล่านะคะขอโทษด้วยที่ เหยียบเท้าณนนท์ ที่เหยียบเท้าณนนท์ไปนะคะก็ ขออภัยด้วยจริงๆ ได้อีกครับผมแน่นอนครับผม ถึงจะไม่มีเวลานอนแต่มีเวลาเนียนครับผมผมทำได้ผมเก็บความลับเก่งครับผม ผมก็โป๊แค่บางเรื่องเท่านั้นแหละเรื่องงานผมไม่เคยโป๊นะ 4EVE เอาเวลาไหนไปนอนกันคะงาน <laughs> น่าสิคะทุกคนรับได้อีกเดี๋ยวทุกคนก็ได้ว่า มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เรื่อยๆถ้าคุณคิด ว่าฉันพัก ในตารางที่ว่างนั้นจริงแท้กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> ดีใจค่ะดีใจดีใจ ที่มาของโจลา แล้วคือแบบวันนี้แบบ เข้าแท็กแบบช้ามากไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบปล่อยแล้วอะไรเงี้ยแบบทำงานแล้วก็รีบแบบ เอาแบบเราเพิ่งรู้ได้จับโทรศัพท์ก็อ้อทุกคนเห็นหมดแล้วก็ดีใจค่ะดีใจ มีพี่ลาบนะมีพี่ลาบอะไรก่อนหมดแล้ว งานหมดแล้ว อุ้ยไม่อยากลบคิ้วเลยอะลบแล้วแบบมันไม่เหลือ คิ้วไว้หน่อยละกัน กินข้าวยังกินหรือยังนะจำไม่ได้เอาจริงว่าแต่ไม่ค่อยหิวไม่น่ากินแล้วล่ะค่ะวันนี้ มีแผนย้อมผมน้ำเงินวันไหนวันที่ว่าง <laughs> วันที่ว่าง วันที่แบบช่วงที่ไม่มีงานแล้วก็อาจจะย้อมอยากกลับไปย้อมผมน้ำเงินเหมือนกัน พี่เอิญเราเมื่อไหร่เนี่ยเราจะไลฟ์กันถึงประมาณ40อีก5นาที อีก5นาทีแล้วกันแล้วเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำนอนละ เพราะว่าเดี๋ยวตื่นเช้า เพราะเราตื่นเช้าเราก็จะนอยถ้าเราไม่ได้นอนดังนั้นเราก็จะ รีบนอนหน่อย อุ้ยคือลบคิ้วแล้วมันไม่มีคิ้วเลยอะนอยอะไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเรา ลบหางคิ้วออกกึ๊ก <gasps> ไม่เหลือแล้ว5นาทีจริงเพราะว่าวันนี้แบบตั้งแต่เช้าก็เลยแบบง่วง นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ง่วงค่ะ ยังไม่ได้ให้ข้าวบอบเลย พี่จืด <laughs> ถ้าพี่อ่านเม้นหนูจะฮอตทูฮอต4รอบได้เลย ฮอตทูฮอตด้วยถ่ายลง TikTok ด้วยนะลูกลดมากเก่งมาก ฟิล์มรู้เรื่องซีรีส์ไหมรู้ มันต้องเขียนลงในตารางงานอยู่แล้วเรารู้งานของทุกคนยกเว้นโจลานั่นแหละ <laughs> น้อยอะอย่าน้อย เสื้อสวยมากบอกไปกัดทีจำไม่ได้ค่ะซื้อนานแล้ว มีใครบ้างตอนนี้มีคนที่ คอย support อยู่นะ support ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูใต้ตาดิ คิดถึงโจลา ถ้ามีไปรอข้ามกำแพงน่าจะมีโจลาแต่ตอนนี้ ยังลาไม่ได้ใครไม่ให้ลาแหละ พี่จืดบอสลาไม่ได้เจอบอสเลย เจอเมื่อวานแบบ ตื่นเต้นนะทุกคนหนูไม่รู้จะทำได้ดีไหมแต่ว่าก็ อยากให้ทุกคนชื่นชอบนะคะหนูตื่นเต้นจังหนูไม่เคยมาพูดอะไรอย่างนี้เลยปกติฝากแต่เพลง แกเนียนไว้อีกกี่เรื่องครับเนี่ยพี่จืด แกมานักสืบโซเชียลอยู่แล้วแต่แกอะมาขุดเราเรื่องนี้ไม่ได้หรอก เราจะ spoil แค่ว่าเราอะทำงานทุกวัน เราทำงานทุกวันแบบของจริง เราไม่ได้โกหก 4EVE ทำงานทุกวันของจริง ของจริงเลย ฉันน้อยมากนะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราทำได้หนึ่งวันเราวิ่ง 2-3 งานได้เห็นไหม เห็นไหม <gasps> พี่ส้มสวัสดีค่ะ พี่ส้มมารีเข้ามาดูด้วย มีความลับอะไรอีกบอกมาเลยนะเราไม่บอกหรอก เดี๋ยวเราจะไปแล้วอีก2 นาทีดังนั้นเราจะ ค่ะทุกคนก็ฝากซีรีส์ของ ที่โจเล่นกับพี่ออฟด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ดาราแสดงอีกหลายคนมากแบบหนูตื่นเต้นมากอะหนูแบบ น่าจะประสบการณ์ด้านการแบบ การแสดงน้อยสุดแล้วในเรื่องดังนั้นก็ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปอาบน้ำนอนแหละเพราะว่า รู้แล้วเดี๋ยวกินยาโอเค ก็ ค่ะ โอเค อีก1 นาที <laughs> สุดท้ายนี้ก็ฝาก Hot to Hot ด้วยนะคะแล้วก็ฝาก มายเพิ่งปล่อยเพลงอะไรกับพี่ดีเจลาด ปล่อยเพลงประกอบอนงก็สามารถไปฟังได้ด้วยแล้วก็ฝากผลงานของ 4EVE ทุกคนด้วยแล้วก็ฝาก ภาพยนตร์ซีรีส์ของหนูด้วยหนูก็จะทำให้เต็มที่ เจออีกแน่นอนบอกเลยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวตกใจอีก ทุกคนลองเอามาเขียนเลยเนี่ยตารางงาน1 เดือนเนี่ย เอ้าอันนี้ปล่อยไปถ่ายตอนไหนนะอ้าวบางทีเราเล่นงานเฟสก่อนเราอ้าวเราก็วิ่งไปทำงานอื่นเอ้ยเห็นไหม ทุกคนไม่รู้หรอกว่าเราทำอะไรบ้างแต่ละวันบางทีทุกคนบ่นแบบหายไปไหนกันลูกคิดถึงทำงานไม่ได้ไปไหนหรอกทำงานนี่แหละขอทำงานในสตูบ้างเจอหน้าทุกคนทุกวันเลย งานเยอะมากละครเวทีภาพยนตร์ซีรีส์เพลง แต่ดีค่ะหนูไม่บ่นหนูตั้งอยากทำงานพี่จีสวัสดี พี่จีสวัสดีครับ เอ้ยพี่จีมาเราแบบ เราทักทายหน่อย ไม่มาชัวร์ อยากเห็นพี่โจเป็น director ตาย ไม่ขึ้นมาเฮ้ย
สวัสดีครับท่านโก โจ
เฮ้ยว่างเหรอไม่คิดว่าจะขึ้นเลยอะ
อยู่รัสเซีย
ฮะ
อยู่รัสเซียให้ดูวิว
เอาดีๆ
จริง
เดี๋ยวแล้วพี่ต้องกลับมาอนงไม่ใช่หรอกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
ก็ ไปวันกลับรอบกลับไปวันที่ฉายรอบสื่อเลย
ได้ คนดูเยอะเพราะพี่อีกแล้วหนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยลบหน้าถือว้าวกี่โมงอะ
ตอนนี้ 6:40แต่ว่าพระอาทิตย์ตก3 ทุ่ม
เชี่ย โอ้ยพูดคำหยาบ
จะ enjoy อากาศเย็น
เฮ้ยดีดี ดีดี ดีดี
ไป แล้วไปแล้ว แวะมา say hello ท่านโกโจ
เฮ้ย โปรโมทอนงก่อนอย่าเพิ่งไป
นี่ไง ชื่อโจเหมือนกันเลยอ่ะโจกับโจริน
เฮ้ย เฮ้ยเราคนที่โจมหน้าตาดีอยู่แล้ว <laughs> ครับ
Enjoy ราตรีสวัสดิ์
ครับตีสวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเราเจอกัน29ใช่ปะ
ครับเจอกัน ไปคุยกันพี่บ๊ายบาย
อ้าว นี่เป็นครั้งแรกที่พี่เคยร่วมไลฟ์ใน IG เลยพี่ไม่รู้ว่ามันปิดยังไง
มันปิด เดี๋ยวหนูปิดให้ได้ เดี๋ยวหนูปิดให้ บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายครับ ก็เตะพี่จีเลยนะครับ ตายละคนดู12,000สวัสดีค่ะจูจะไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะโจริญ4EVE เองนะคะสำหรับแฟนคลับพี่จีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาในนี้นะคะเมื่อกี้ให้พี่จีขึ้นมาโปรโมทอนงค่ะแล้วก็หนูกำลังจะไปแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ โอ้เชิญคนอื่นขึ้นมาไลฟ์ทีไรล่ะใจมันก็จะนะช้าสวัสดีค่ะ หน้าสดด้วยลุงนี้เหลือหน้าไว้ก่อนดีกว่า ค่ะ โอเคลงเรื่อยๆแล้วค่ะ หนูจะไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับพี่จีที่เข้ามาแป๊บหนึ่งเยอะมากตกใจค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ค่ะฝากอนง ของคุณโจรับบทโดยคุณจีนะคะแล้วก็ฝากจืดรับบทโดยโจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบาย หนูเกินมา3 นาทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ